ดาวรุ่งดวงใหม่แห่งเวที Hall of Fame ปีนี้ค่ะ คุณณัฐพัฒน์จากสาขานครราชสีมา ปีนี้คว้ารางวัลอะไรไปบ้างคะ
ก็ได้รางวัลไปทั้งหมด 3 รางวัลนะครับ Hall of Fame ระดับบุคคลนะครับ ตำแหน่ง Credit Specialist ได้อันดับที่ 3 นะครับ แล้วก็ได้รางวัล Product Champion สินเชื่อบุคคลอันดับที่ 1 แล้วก็รางวัล Product Champion ประกันวินาศภัยNon-Life อันดับที่ 1 ครับผม
เรียกว่าอันดับหนึ่งมาแรงมากๆ
ครับ
ปีนี้เรามีการวางแผนการทำงานยังไงบ้างคะ
สิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องเข้าใจ KPI หลักของตัวเองของหน่วยงาน แล้วก็ในเรื่องของ Point Planner เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมันจะทำให้เราทำงานได้อย่างเข้าเป้า และถูกต้องมากขึ้นโดยเฉพาะในปัจจุบันเนาะ ตัวปี 2025 เนี่ยครับตัวล่าสุดเลยก็คือ การทำการขายรายการขายผ่าน e-solution เนี่ยจะได้คะแนน point ที่เพิ่มขึ้นด้วยก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้กันด้วยครับ
อืมค่ะ
ครับ
อันดับแรกคือเขาจะดูเป้าหมายของเขาก่อน target ของเขาโดยส่วนตัวของเขาเขาจะต้องทำอะไรนะคะเขาจะเอาเรื่องของ ลูกค้า Customer First เป็นอันดับแรกนะคะ ใน process การทำงานของเขาเขาจะเอาความรวดเร็วเป็นที่ตั้งในการบริการของลูกค้า ในลูกค้าที่มายื่นเอกสารทุกอย่างที่พร้อมเขาจะ challenge ตัวเองเลยว่าประมาณ 1 วันทำการนะคะ ทุกอย่างลูกค้าต้องได้รับการบริการในส่วนของตรงนี้นะคะ นอกจากว่าในเรื่องของการทำงานเป้าหมายส่วนตัวแล้วก็ต้องมีcollaborate กับเพื่อนร่วมงานด้วยเป็นทีมเป็นสำคัญ เราก็ทั้งพยายามปลุกปั้นว่าทั้งเป็นคนดีและคนเก่งนะคะ